ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ทุกคนต่างก็เฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนานแต่ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้หยุดฉลองเหมือนกับคนอื่นๆรู้ไหมครับว่าเขาพวกนั้นเป็นใครตำรวจมั้งออกไปมุนด์เ์ด้านออกว่าโอ้โหน้องเลยครับคิดว่าใครกู้ภัยมัง้งเห็นมาช่วยทุกครั้งแหละไปโ,โนเาเอะเพื่อนไปไปเลย แล้วหนูเหครับหมอกระเพาบาลปะคะพอดีจะเข้าไปให้ตรวจอยู่พอดีเลยอะค่ะแล้วรู้ไหมครับว่ายังมีอีกคนหนึ่งที่ก็ต้องทำงานหนักในช่วงเทศกาลปีใหม่ช่วงปีใหม่นี่กระซบไล่ครับส่วนหน่ก็ิะเป็นเมาแล้วครับรับในใส่ความเร็วเกินกำหนดบรสวสอบหมึกนกตรวเช็บสภาพรถ ซุ่มเจ้านี้ก็ยัาประมาทกันคลักหลา่บ่ย่านตายกันแน่ติบ่เป็นยังดอกบอ่จากกันมือนม่อนี้มื่อนากรจากกันคือเกา่าบ่มีอีหอย่างมาการันตีเขาใดดอกถา้าเฮายัางมีชีวิตอยู่เอ้าชอนอยากไปตอนนี้วาสันเถาะเดี๋ยวจัดให้ นี่แหละครับเขาว่าบ่าเห็นโล่งศพบอลังน้ำตาเมาไม่ขับกลับบ้านเกิดบันเจิดหลายเมาแล้วขับกลับบ้านเก่าเผาทุกรายเตือนกันไว้ก่อนเจ็บปวดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ